สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็สวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเจอกันอีกแล้วค่ะ กับกิจกรรมเคลื่อนไหวหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ กับเพลง ข้ามถนน เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ร้องเพลงตามเหมือนที่คุณครูสอนนะคะ แล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปกันเลย
จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้ เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้ เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้ เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนน ต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียว เราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้ เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ
เด็กๆเคยเห็นสัญญาณจราจรนะคะ สัญญาณไฟจราจรที่ไหนบ้าง ถูกต้องค่ะ เห็นที่ในเมืองใช่ไหมคะ สัญญาณไฟจราจรจะมีทั้งหมดกี่สีเอ่ย เยี่ยมมากค่ะ มี3สีนะคะ ก็คือสี เขียว หมายถึง ให้ผ่านไปได้ สีแดง หมายถึงให้หยุด และสีเหลือง หมายถึงให้เตรียมตัวนะคะ ให้ระมัดระวังนั่นเองนะคะ ถ้าเราเดินนะคะ เราเห็นสัญญาณไฟสีเขียวเราต้องหยุด เพื่อให้รถผ่านไปก่อน ถ้าเราเห็นสัญญาณไฟจราจรสีแดง เราค่อยเดินข้ามถนน ถ้าเราเห็นไฟสีเหลืองให้เราระวังแล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินข้ามหรือว่าที่จะหยุดนะคะ แต่เด็กๆอย่าลืมสังเกตนะคะว่าเมื่อเราเข้าไปในเมืองแล้ว เราจะเดินข้ามถนนตรงไหนคะ ถูกต้องค่ะ ตรงทางม้าลาย ส่วนมากแล้วเราจะเห็นทางม้าลายนะคะ ก็จะมีสีขาวคาดผ่านถนนใช่ไหมคะ อยู่แถวหน้าโรงเรียนบ้างเอ่ยหรือไม่ก็อยู่แถวหน้าที่มีชุมชนคนเดินผ่านเยอะแยะนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นให้เราใช้จุดนี้นะคะ เป็นจุดเดินข้ามถนนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆนะคะทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ ที่คุณครูนำมาฝากวันนี้ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปทำกันเลยนะคะ แล้วอย่าลืม ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมในทางห้องไลน์ของห้องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเจอกันเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ